ส่วนไอตัวนี้คือที่บดเนื้อ <laughs> ที่บดเนื้อมาจากไหน ไม่เคยแปะลิงก์ที่บดเนื้อเลย ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ได้ค่าคอม สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับชีค่ะในช่อง Archii Channel คลิปนี้ค่ะชีจะมาบอก สาม ขั้นตอนง่ายๆในการรับเงินจาก Shopee และ Lazada นะคะ ซึ่งจริงๆหัวข้อนี้นะคะ ชีติดไว้ในคลิปก่อนนะคะ ในเรื่องของการทำ Shopee Affiliate หรือว่าการทำ Lazada Affiliate นะคะ ซึ่งก็คือวิธีหนึ่งในการหาเงินจาก TikTok นั่นเอง แล้วก็ สาม step ที่จะเอามาฝากกับทุกคนในวันนี้นะคะ มันง่ายมากๆเลยง่ายแสนง่ายนะคะ เราไม่ต้องสต็อกของนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นผู้ผลิตนะคะ เราเป็นคนที่มีมือถือและมี Wi-Fi นะคะ มีอินเทอร์เน็ตนะ เราก็สามารถทำได้แล้วนะคะ รับเงินง่ายๆนะคะ จากแบรนด์ใหญ่อย่าง Shopee และ Lazada นะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อยากจะแจ้งข่าวสารกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้พี่ชีได้สร้างกลุ่มที่เอาไว้สำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่อง TikTok ใน Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มก็คือไปให้ถึง หนึ่งแสน ผู้ติดตามใน TikTok ค่ะ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชีจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ และลิงก์ทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้นะคะ จะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยค่ะ โอเค แล้วตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่า สาม วิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะได้รับเงินจาก Shopee และ Lazada ทำยังไงนะคะอ่ะมันคือ สาม step นะคะ step แรกนะคะ คือการที่เอาลิงก์สินค้าของใครก็ตามนะคะ ใน Shopee หรือ Lazada นะคะ เอาลิงก์มาปุ๊บเนี่ย เอาไปทำอะไร เอาไปแปะไว้ตามที่ต่างๆค่ะ ที่มีคนเห็นนะคะอ่ายังไม่พอแค่นั้นนะคะ step ที่สองค่ะ เมื่อมีคนคลิกไปที่ลิงก์นั้นนะคะ แล้วเขาทำการสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของคุณนะคะอ่าพอคลิกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้รับของผู้ขายได้รับเงิน step สุดท้ายนะคะ คุณก็จะได้รับเงินจากค่าคอมมิชชั่นนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ วิธีการ สาม step นี้นะคะ เดี๋ยวชีจะพาไปทำกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ แต่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ทุกคน ซึ่งมันมันไม่ง่ายตรงนี้แหละ เขาไม่ได้กำหนดให้ทุกคนน่ะสามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้นะคะ เงื่อนไขของเขาก็คือคุณนะคะจะต้องมีช่องทางสื่อโซเชียลนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งอย่างนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ Facebook นะคะ Facebook ไอ จี YouTube นะคะ Twitter แล้วก็ TikTok นะคะ ห้า ช่องทางนี้นะคะคุณต้องมีสักหนึ่งอย่างนะคะ อย่างที่พี่ชีคอยสอนมาตลอดเลยนะคะ ว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนสร้าง branding ของตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ พอเรามีชื่อเสียงหรือว่ามีตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วนะคะ เวลาเราพูดอะไรคนก็จะมักให้ความมั่นใจนะคะ แล้วก็เชื่อถือเรานะคะอ่ะอันนี้แหละพอเรามีผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถหาเงินจากตรงนี้ได้ และอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการหาเงินจาก Shopee และ Lazada เขาบังคับให้คุณนะคะมีโซเชียลแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างนะคะอ่าสมมุติว่าคุณมีผู้ติดตามใน ไอ จี อยู่แล้วนะคะ คุณเล่น ไอ จี นะ แล้วก็ มีผู้ติดตามนะคะ เราลองมาดูกันว่าจะต้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่นะคะถึงจะเข้าโปรแกรม Shopee Affiliate ได้นะคะ ซึ่งจากในเว็บไซต์นะคะเขาได้ให้ขั้นต่ำไว้ว่าผู้ติดตามต้องขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามนะคะ ในแต่ละช่องทางค่ะ ยกเว้น IG นะคะ IG นี่เขาจะเอาประมาณแสนอัพนะอ่าส่วนล่าสุดนะคะไม่แน่ใจว่าเขาปรับเปลี่ยนจำนวนหรือยังนะคะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยน่าจะ หนึ่งหมื่น อัพนะคะ ใครที่สร้างผู้ติดตามในช่องทางหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆไว้แล้วนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น อัพขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้ค่ะ พอสำรวจจำนวนผู้ติดตามของเราแล้วนะคะ ถ้าผ่านกฎข้อนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาลองสมัครโปรแกรมตัวนี้กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในขั้นตอนของการสมัครอยู่นะคะ ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนก็คือ หนึ่ง เราต้องสมัครไปขอเข้าร่วมโปรแกรมก่อนนะคะ ถ้าเขาเห็นว่าเออเรามีศักยภาพเราผ่านเงื่อนไขอะไรต่างๆของเขานะคะ เขาถึงจะตอบรับเข้ามาทางอีเมลนะคะ ว่าเออคุณผ่านแล้วนะ คุณสามารถเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ คุณถึงจะเอาลิงก์ต่างๆนะคะในใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเอาไปแปะไว้ตามที่ต่างๆได้นะคะ ซึ่งถ้าคุณไม่สมัครโปรแกรมนี้ก่อนแล้วเอาลิงก์ของใครก็ตามใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเอาไปแปะไว้ คุณก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาสมัครแล้วก็สมัครให้ผ่านก่อนนะคะอ่ะเข้าเว็บไซต์นี้นะคะพี่ชีจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ กดสมัครค่ะคำว่ากดเลยนะจ๊ะพอเข้าหน้าเว็บตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งบนมือถือและในคอมพิวเตอร์นะคะ เหมือนกัน กดเข้าไปเลยค่ะคำว่ากดเลยนะคะเขาจะถามให้เราเข้าสู่ระบบนะคะ แต่หลังจากที่เราสมัครไปแล้วนะคะ เราถึงจะกดเข้าสู่ระบบได้ ตอนนี้เรามาสมัครใหม่ก่อนนะคะ กดคำว่าสมัครใหม่จ้า หลังจากนั้นเขาจะให้เรานะคะใส่เบอร์โทรนะคะอ่าเราก็ใส่เบอร์โทรไปหรือว่าจะเลือกเป็นการดำเนินการโดยใช้ Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะพี่ชีน่าจะใช้ตัวอื่นที่ไม่ใช่เบอร์โทรและอีเมลและไม่ใช่ Facebook นะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเคยเอาไปใช้สมัครแล้วนะคะ เนื่องจากพี่ชีได้เปิดร้านขายของใน Shopee ด้วยเหมือนกัน ก็สมัครไปแล้วอันหนึ่ง ไอตัวที่เป็น Affiliate นะคะ ก็จะเป็นอีกอีเมลหนึ่งอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอสมัครเป็น Apple ไอ ดี เพื่อสมัครให้ดูนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวชีจะขอเปลี่ยนจากการทำในมือถือนะคะ มาเป็นทำบนคอมพิวเตอร์นะคะแทน แต่ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่กำลังทำบนมือถืออยู่ก็สามารถทำตามต่อได้เลยนะ มาถึงวิธีการลงทะเบียนถัดมานะคะ ถ้าหากว่าคุณได้ verification code ของอีเมล หรือว่า เอส เอ็ม เอส โอ ที พี เรียบร้อยแล้วกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ค่ะทุกคน พอมันขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้ใส่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของคุณค่ะ ก็คือเว็บไซต์ของคุณเนี่ยก็คือเป็นลิงก์ของช่องทางของคุณต่างๆ อาจจะเป็นช่อง TikTok ของคุณนะคะ หรือว่าลิงก์ Instagram ลิงก์ YouTube นะคะ ลิงก์ Facebook ก็ได้ ที่ที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ใส่ไปก่อนสักหนึ่งลิงก์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นถัดไป หรือใครมีหลายๆลิงก์นะก็ใส่ได้นะ ไม่ว่ากัน ถัดมานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกหมวดหมู่เฉพาะนะคะ ไอหมวดหมู่เฉพาะเนี่ยเราก็เลือกไอที่เราถนัดนะคะ ส่วนประเภทของ Affiliate นะคะ ก็ให้เลือกที่สื่อบล็อกเกอร์โซเชียลนะคะ หลังจากนั้นให้ติ๊กถูกนะคะ ตรงฉันเห็นด้วยกับข้อตกลง แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้รออีเมลตอบกลับนะคะ ประมาณสัก ห้า วันค่ะ แล้วก็ระหว่างที่รอนะคะ ก็ให้ add ไปที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ ก็เป็น ไลน์ Official นะคะ ของไอตัว Affiliate ตัวนี้นะคะ พอ add ไปปุ๊บเนี่ย ให้บอกชื่อ Account ที่คุณสมัครนะคะ แล้วก็ให้ส่งลิงก์โซเชียลของคุณนะคะ อาจจะเป็นลิงก์ TikTok ลิงก์อะไรที่คุณสมัครไปนะคะ ส่งไป หลังจากนั้นแอดมินก็น่าจะช่วยเร่งการดำเนินการให้คุณนะคะ ให้มันเร็วขึ้นค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะสมมุตินะคะว่าทุกคนนะได้รับตอบกลับนะคะ เข้าไปอยู่ในโปรแกรม Shopee Affiliate เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวชี้จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่ามันจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ยังไงนะคะ แล้วเราจะเอาลิงก์ตัวไหนดี เอาสินค้าอะไรดีนะคะ ถ้าคิดไม่ออกนะคะอ่าเดี๋ยวฟังต่อนะคะอ่ะก่อนอื่นทุกคนนะคะ เข้าแอป Shopee ของตัวเองค่ะ ด้วยไอตัวรหัสอีเมลอะไรต่างๆที่เราสมัครไปตัวนั้นนะคะ ล็อกอินเข้ามาเลย เข้ามาในหน้าฉันนะคะ ในแอป Shopee เรานะ หลังจากนั้นให้ทุกคนนะคะ เลื่อนขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็กดไปที่โปรแกรม Affiliate นะคะ กดเข้าไป คุณก็จะเห็นข้อเสนอราคาอัตราค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในหน้านี้นะ อย่างเช่นถ้าเอาลิงก์ตัวแปรงสีฟันคอเกตตัวนี้นะไปขายนะ ก็ จะได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบห้า บาท นี่ขายแปรงฟันอันเดียวได้ ยี่สิบห้า บาทนะทุกคน หรือถ้าเอายาสีฟัน ไอตัวเนี้ย เอาลิงก์เนี้ยไปโพสต์ในหน้า Facebook ถ้ามีคนกดซื้อผ่านลิงก์ของคุณ ก็จะได้ ยี่สิบหก บาทและ ง่ายไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกดดูสักลิงก์หนึ่งนะคะ เอาเป็นแชมพูตัวนี้แล้วกัน พอขึ้นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้คัดลอกลิงก์ค่ะ คุณก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลย คัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาไปโพสต์หน้า Facebook ค่ะ จะเห็นว่าลิงก์ที่ได้มานะคะ ถ้าสังเกตง่ายๆ ลิงก์ไหนที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จะเป็นลิงก์สั้น แล้วก็จะเขียนว่า เอส เอช พี ดอท อี อี ตัวนี้นะคะ คือลิงก์ที่แปลงมาแล้ว เราจะรู้ได้เลยว่าลิงก์แบบนี้คือลิงก์ที่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ถ้าเป็นลิงก์ปกติโดยทั่วไปมันก็จะเขียนว่า shopee dot co dot th slash เป็น address ของสินค้านั้นๆ ใช่ไหมคะ อ่า แค่นี้สมมุติถ้ามีคนกดคลิกลิงก์ไป ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ซื้อแชมพูของคุณนะคะ เขาไปดูสินค้าในหมวดอื่นๆ อาจจะเป็นยาสีฟันหรือว่าสินค้าอะไรก็ตามที่ลิงก์มันพาไปนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันค่ะ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วถ้าถามว่าพี่เชคะ ถ้าหนูไม่ได้อยากจะขายสินค้าในชีวิตประจำวันพวกนี้ล่ะคะ คือมันเป็นของที่หาซื้อได้ง่ายถูกไหม เข้าแมคโครโลตัสอะไรก็ซื้อได้ แต่ถ้าหนูอยากจะขายสินค้าบางอย่างที่เพื่อนหนูกำลังมองหาอยู่ สมมุติว่าเพื่อนหนูกำลังมองหาอาหารแมว อ่า แล้วหนูอยากจะส่งลิงก์อาหารแมวไปให้เขา หนูจะทำยังไง ไม่ยากเลยค่ะ ไป search หาอาหารแมวตัวนั้น เราก็มาเข้าที่หน้า Shopee ปกติเลยนะคะ search หาสิ่งที่เราต้องการ อาหารแมว รุ่นไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้สมมตินะ เอาตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะ กดปุ่มแชร์ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยจ้ะ มาดูลิงก์นะว่ามันเป็นลิงก์สั้นหรือเปล่า มาเช็คกัน อ่า ถ้าเป็นลิงก์แบบนี้นะคะ เอาไปโพสต์ที่ไหนก็ได้ ถ้ามีคนกดลิงก์เราปุ๊บเนี่ย แล้วมีการสั่งซื้อจนครบจบกระบวนการทุกอย่างแล้วนะคะ อ่า เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากอาหารแมวที่เราไม่ได้ผลิต และก็เราไม่ได้เป็นคนขายด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของขั้นตอนที่เราจะเช็คเงินนะคะ ค่าคอมมิชชั่นว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราทำได้เท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็สินค้าอะไรบ้างที่ขายออกไปได้ดีที่สุดนะคะ คนชอบซื้ออะไร คนคลิกซื้ออะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูวิธีกัน กดเข้าไปนะคะที่ในโปรแกรม Affiliate ของเรานะคะ คือในเว็บไซต์นั่นเอง ทุกคนคะพอเข้ามาถึงหน้าหลักนะคะ มันก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ตรงรายงานแสดงผลนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเราก็ดูได้จากตรงนี้นะคะเนี่ยค่าคอมมิชชั่น สองพันเก้าร้อย บาท จากยอดสั่งซื้อทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไอระยะเวลาตรงนี้มันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ที่ชีได้ทำซึ่งก็ทำแบบกระปิดกระปอยทำเพื่อให้แบบว่าเออได้ทดลองได้รู้นะ แต่หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก่อนเดือนมิถุนายนนะคะ ได้ประมาณสัก สี่ห้าพัน บาท ซึ่งไอยอดนั้นน่ะเขาได้จะตัดบิลไปแล้วมันกดดูไม่ได้ แล้วถ้าหากว่าเราต้องการจะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยที่ขายดีที่สุดนะคะ ให้มากดตรงรายงานคำสั่งซื้อค่ะ ตรงรายงานคำสั่งซื้อนะคะ มันก็จะบอกหมดเลยว่าคนที่เขากดลิงก์เราไปเนี่ยเขาซื้ออะไรบ้าง ซึ่งมันก็จะเป็นสินค้าที่เราไม่เคยได้ไปแปะไว้เลยนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะแบบกดลิงก์เราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะไปซื้ออย่างอื่น เนี่ยยกตัวอย่างถุงเท้าชีไม่เคยแปะ แปะลิงก์ถุงเท้าเออแล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่างค่ะดูแลช่องปากนี่ไงเออเนี่ยคนจะซื้อแบบซื้ออะไรเยอะแยะไปหมดที่แบบ เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเขานะคะ ต้องมาดูในเดือนที่เราขายดีที่สุด ช่วงวันที่จริงๆอันนี้ชีทำตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้วนะคะ แต่เหมือนมันตัดยอดไปแล้วไม่ให้เราดูข้อมูลนะคะ เรากดลองกดถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ค้นหานะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นไฟสีนะคะ อันนี้อันนี้จำได้ว่าเคยเอาลิงก์ไปแปะไว้ในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะคะ แบบว่าเวลามีคน อยากจะมองหาพวกไฟสีเอาไว้เล่น TikTok หรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปแปะได้นะคะหรืออาจจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้มัน relate กับโพสต์นั้นแล้วก็ขายของเนียนๆนะคะเนียนๆแบบนี้เราทำได้ไอเดือนเนี้ยเอ่อขายพอขายได้นะคะก็แบบพอมีเวลาก็ copy link แล้วไปวางทดลองวางดูนะอย่างสินค้าตัวนี้ราคาเก้าสิบ เก้าสิบสองบาทนะเราจะได้ค่าคอมอ่ะอยู่ที่ ไหนดูหน่อยประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ บาท ซึ่งก็ไม่เยอะ ส่วนไอตัวนี้คือที่บดเนื้อ <laughs> ที่บดเนื้อมาจากไหน ไม่เคยแปะลิงก์ที่บดเนื้อเลยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทได้ค่าคอม อ๋อคนนี้ถ้าซื้อหลายอย่างมันก็จะรวมกรุ๊ปรวมกันแล้วได้เก้าบาทจากการที่เขาซื้อของสองอย่างอ่าอารมณ์ประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูอย่างอื่นซิว่าเขาซื้ออะไรบ้างเคยมีคนซื้อแบบหนักๆเลยหนึ่งชิ้นเป็นหมื่นด้วยเคยเห็นอยู่นะคะน่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายหลายตัวที่ได้แบบหนึ่งชิ้นราคาหลักหมื่นเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์เอาไปแบบ adapt ได้นะสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนรักกล้องหรือว่าซื้อขายกล้องอะไรเงี้ยเราอาจจะเอาลิงก์สินค้าอะไรอย่างอื่นที่มันดูแนบเนียนที่สุดอย่างเช่นสายอะแดปเตอร์หรือว่าพวก ถ่านเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรแบตเตอรี่กล้องอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกอุปกรณ์เลนส์อะไรต่างๆพวกที่มันมีราคาราคาแพงๆนะคะเอาลิงก์ว่านั้นนะไปแปะไว้ในคอมเมนต์ได้อันนี้เป็นเทคนิคที่ชีได้ลองใช้แล้วมันก็มีคนกดซื้อจริงๆนอกจากวิธีการที่จะเอาลิงก์ของ Shopee หรือ Lazada ตัวนี้นะคะไปแปะไว้ในคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าในช่องทางอะไรต่างๆนะคะพี่ชีอยากจะแนะนำอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือเอาไปแปะไว้ในหน้า TikTok ของเราค่ะซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกันกับคลิปที่ผ่านมาที่พี่ชีเคยสอนนะคะก็คือสอนขายของใน TikTok ค่ะพอเราเอาลิงก์ของ Shopee หรือว่า Lazada ตัวที่มันเป็น Affiliate เนี่ยนะคะไปแปะไว้นะคะเวลาเรารีวิวผ่านคลิปวิดีโอหรืออะไรก็ตามแล้วถ้าคนอยากจะซื้อเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถกดเข้ามาซื้อในหน้าโปรไฟล์ของเราได้ในทันทีเลยนะคะคือตรงนี้มันก็จะสามารถสร้างอีกหนึ่งช่องทางแม้ว่าวันนั้นเราไม่มีเวลาที่จะ copy ลิงก์เอาไปวางตรงนู้นตรงนี้บ้างแต่คนที่มาเห็นคลิปของเราเขาอยากจะซื้อเขาก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าไบโอหรือว่าหน้าโปรไฟล์ของเราเพื่อที่จะซื้อได้ทันทีนะคะก็ถือว่าเป็นการวางแผนในการหาเงินที่แบบว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะก็ไปดูนะคะวิธีการสร้างลิงก์เอาไปแปะไว้ในหน้าไบโอนะคะคลิปนี้นะย้ำต้องไปดูนะคะมันเป็นซีรีส์การหาเงินใน TikTok นะคะพอดูครบแล้วนะก็จะสามารถสร้างรายได้จาก TikTok ได้ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะถ้าหากว่าใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปสอบถามในกลุ่มก็ได้นะคะกลุ่ม TikTok ที่พี่ชีสร้างไว้นะคะหรือจะสอบถามไว้ใต้คลิปก็ได้เผื่อว่าจะมีใครที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีประสบการณ์นะคะจะได้มาแชร์ความรู้ความคิดเห็นกันได้ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบาย